สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมพบกับผมโสดดอนหันพี่น้องหลังเลิกงานทักทายได้นี่ มื้อนี้มา หาว่านแหพี่น้อง หาว่านแห ไปครับผมไปเบิ่งนำกัน
กดประตูให้แน่
ว่าจะเป็นจั่งใด
มันเปิดไม่ออกเลย
ไปเบิ่งคลองนี่พี่น้องเป็นคลอง อยู่ไหนาครับผม
อู้นั่นที่ปลาแม่จันขึ้นมันเลยนั่น
ก็นี่แล้ว
ขึ้นเลย
นี่แล้ว
อู้นั่นเป็นฝูงไหม
ปากกา
นี่
เออว่ะเป็นเลย
เอาปลาน้อยอย่างเดียวไปทอดนะ
เป็นฝูงบ่น้อยเลยนั่นน่ะจาน
เนี่ยสมมติกับบ้านนี่เดี๋ยวบ้านแล้วหม่องมันเว่งเว้นจังซี่ก็นำเลย
เฮ้ย เดี๋ยวผมสิบ้านลงเด้อไผสิงมก็งมเด้อ
ดึงมาเลยดึง
มา ข้อแห้งสิ
เขาแห้งแล้ว
อันนี้ก็มาใหม่ครับผม สมาชิกใหม่ไอโมครับผม FC เราเอง หน้าสัตว์เลยดิมือ ทักทายนะไอ้โชค อันนี้ก็ FC เฮามากคือกันครับผม เซียนแห อันนี้เจ้าก็ค้าประจำ
สวัสดีครับผม ข้าพเจ้า
จานเสีย
ขอน
ใช่ บ่าวผูกก็มาพี่น้อง
มื้อนี้
นี่แหไม่แหตะแกเอาให้พี่น้อง
แหไหมครับแหเฒ่าแก่ครับ
ไป เบิ่งน้ำกัน
นี่
ลองไอ้โชคลองเลยเอานี่ละ
หวานเปียกมั้ง
บ่รู้แล้ว
ให้ผมลงว่ะ
คือว่าเซียนแท้
เอาเสือวานตรงนี้ เน่ะปลา
มีอยู่ปลา
น่ะนู่น
มองเขาตกปลานะมันไม่
น่ะ
เนี่
มันที่ข้างหลังน่ะเขาจูงหมามาน่ะ
ย บ่เกี่ยวหรอกเข้ากับคนที่กัน นำมันเลย
ว่าเลยเดี๋ยวดูก่อน ดูปลาก่อน
ถามใจตัวเอง ว่าเราไม่สู้สุดตัวหรือยัง คาริบัต คาริบัตได้ไอ้
อุ้ยอุ้ย
คาริบัตได้ว่ามันรถเจ้าเด้
ท่านปลาบ่นี่
ไอ้ ขอดึงเส้นนะ
ดินบ่จาน
อู้น้ำลึกแท้ว่าจาน
ลึกเนี่ยไม่มีเชือกเว้ยเอาอันนั้นวาง
เอ้าบ่มีเสือกดิ เอาไปเก็บกันเอาบ้านอันเดียวก็ได้
ปลาอยู่ข้างบน
มึงพี่น้องสิเป็นจั่งใด
ไม่ได้เอาเชือก
หลังเลิกงานครับผมมาหากิน สิได้ทอดแรงบ่นี่
ไปแล้ว
โอ้ปลาจาน
เสียผู้ใดผู้ใด
จานพูดนะ
ใส่มานี่มานี่มานี่ผมจัดเอง
ไอ้สุกนำมาเลย เดี๋ยวให้เพื่อนมาเพื่อน โอ้
จาน
มีบ่
จาน
ลืมเลยลืมบุญแหดังนี้เลย เอาขึ้นมาขึ้นมา
มีปลาตาบอดอยู่
โอ้ไปซิวรู้
ตาบอดยังวะ
กาเว้ย มันมีปลาเบ็ดหน่อยเนี่ย
ตัวใหญ่อยู่
ว่าหันเห็นอยู่นี่
ปลาเบ็ด
โอ้ปลาซิวว่ะ
ปลาซิว
ซิวใหญ่ได้ถอดอยู่พี่น้อง เดี๋ยวพวกเก็บขึ้นรถ โอ้บ่ได้ถ่ายเลย ไอ้โชคนำแล้วพี่น้องไอ้โชคนำแล้ว
กบมันกระโดดโซ่เมื่อกี้อะ
ปลายัง
กบมันกระโดด
กบโอ้กบกระโดด บ่แม่นปลามันบ่ว่าหั่น
กบมันกระโดด
ตัวเจ้าสูตรเขา
เมืองเซียนโศก
บุกมาไหม
ไม่เป็นเลย
จริงบ่
มันเงียบกิ๊บเลย ได้ไหมเมื่อกี้
ได้ปลาซิวอยู่ กับปากกาหน่อย ถือไว้
ไม่ได้เลย
มันกบมันบ่แม่นปลา
กบมันกระโดดไปที่ในป่า
ไปขึ้นมาไปพี่น้องไปเบิ่งนำไอ้โชคไอ้โชคมันได้แล้วว่าซั่น
เอาอาจารย์ มาพาไหม
เฮ้ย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 
สองตัว
เฮ้ยปลาเบ็ด
ปลาเบ็ดปากกา
เบ็ดปากกาปลาซิวโอ้ปลาเบ็ดหน่อยซั่นเอามันลงน้ำลงน้ำ
นิดหน่อยปล่อยมัน
เอารถบ่ได้ถอดกุญแจดิ
เอาไว้นั่นแหละ
นี่ปลายังบ่อนอยู่เลยอาจารย์
หวานตรงนู่นอ่ะ
มาเด้อแม่เสือเจ้า
โยนไกลๆไหม
หนังไก่แหว่าเดี๋ยวตอนนี้
<laughs>
เอ้าตอนอยู่โรงงานข่อยได้ยินคนว่าสิลงอยู่ดิ มา มา
ผู้ใดวะ
มา
จานแล้วเจ้าแล้ว
เอามาสิท้ายให้ บ้านพุ่น
พี่น้องเอาผลงาน
เลยก็บ่ลงแล้วตัวให้ผู้อื่นลง
ปลาเบ็ด ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องเดี๋ยวไปอีกจังหน่อย
นี่ตัวนึงนี่
พี่น้องมาเบิ่งการเสีย เอาเลย นี่แหละ
ดอกมีมูดีเถอะดอก
มองมัน
โอ้คนนี้คุณ ทำไมบอลดูบุบบับบุบบับไหม
โอ้มันเป็นข้องมันหญ้าพี่น้อง
เหมือนทั้งพุ่นทื่นแล้ว
เห็นไหมบอลบุบบับบุบบับ
มึงขนาดว่ามี
เขาเจ้าบ่ได้ย้านเที่ยวอีกนั่นในทางมันคือนี่ นั่น
เดี๋ยวข่อยที่บ้านกบนั่นแหละ
ขนาดเขาจะว่ามีเสือกเลยนะ
แหมาสองด่างพี่น้องก็เลยจักสิถ่ายผู้ใด เดี๋ยว ถ้าเบิ่งเอาบังการเสียย่องกัน
ทั้งพุ่นทื่นแล้วจวดเอา
สุดยอด สุดยอด
เอาตีนลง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 ตีนร้อยตีนร้อย ไปเขาสิเป็นกำลังใจให้
มาคลิปใดก็ตัวเต้นแล้วลงหน้าอุ้ยเสือพุ่นน่ะพุ่นน่ะขึ้นอยู่น่ะ
ลงขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
ฟุกฟุก
ฟุกปากไหลฟุกฟุกฟุก
หาตัวไงเลย
ถูกมาแล้ว
ฟุกปากปากโคตรไหลดิฟุก
เครื่องมันได้อยู่นี่
ปากโคตรไหลดิฟุก
ตัวสับสองเครื่องมันได้ หนูเห็นเป็นทัวร์ไปทีมน้องคนนี่เนาะ
งมมือก่อน
สุก หลังใส่จักบาทเนี่ยนะ ไม่ได้สุกหลังเลยนี่ขีดเลย
อุ้ยอุ้ย เอาให้มันหนี
งมมือก่อนอาจารย์
เอางุ้มกันงุ้มกัน
ดีๆเนี่ยโทรศัพท์ไฟนะ
ดีแล้ว
มือได้ก็ได้เสียตัวลงมา
ปลาเขาตีนบ่นี่
มันอยู่ในนี้นะว่าหัน
โทรศัพท์เอาใส่กระเป๋าดีๆเนี่ย ซื้อมาแต่มัก700,000เนี่ยนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้จานโหดโหดว่ะ
ยังไง ต่ำบ่
บ่เห็นโตเลยว่ะ มันกวางเนาะ
เอามาหันมันอยู่ในแหนะพวกเนาะ
แม่น มันกวางไว้บ่
พูดมันคือน้ำดาบเลยบุญ
สายคุ้มป่ายเนี่ย
แม่นคุ้มปลาไว้
เห็นไหมน้ำตื้นๆนึงไหม เห็นไหม
นู่นเดี๋ยวไปวางตรงนู้น
ย่างนี่ถือแหปากแหอีกคนหนึ่งย่างสวนออกมาไหมปลาแล่นเขามานี่ละจาน
มันคล้องซ้ำนี่หมดบ่มีหม้องเลิก
นี่ไหมนี่ไหม
เจ็บเลย
คนหนึ่งถือปากอยู่นี่อีกคนหนึ่งถือปากอยู่นั่นเนาะยกพาดบ้าไว้ไล่มันออกมาเลยเนี่ยยางหูมันออกมาเลยนี่
น้ำแค่นั้นนี่เสือ
ลากเลยบ่
น้ำแค่นั้นใช่ไหม
น้ำแค่นี้นะพี่ มาฟุก มึงเชื่อไอ้นี่
เอาอีกแล้วมึงเสือไออีกแล้ว
มันอยู่ในแหน่นะพวกมึงเที่ยวรถ
อยากได้ปลากินนะ
ตั้งแต่ -4 องศา-3 องศากับมึงเสือไอนี่แหละ
เออขนาด4 องศากูก็ลงมาแล้ว ไม่ตายดอกนะ
แดงหมดเลยเดี๋ยวมันตายดอกนะมันแดง
ไม่เห็นโตมันเลยวะ
มึงต้องว่าโอ้โหอยู่นี่อยู่นี่บ่ไปเห็นตัวมันก็บ่ลง เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น ใหญ่คล้องพี่น้องใหญ่คล้อง
โยนครับถือไปเลย น้ำลึกมัน
น้ำลึกไม่ลงลง หน่อยนี่หน่อยเดียว
มันยุ่มยับยุ่มยับยันปลาซิวจาน
หญ้าโคตรหลายอาจารย์
แม่วานถึงเนี่ย มาที่บ้านตรงนี้อ่ะ
<laughs> เอาเลยพี่
หญ้าหลายครับ
อันนี้พี่โชคปลาหัวขาวอันนี้ถือแล้วยัง ตัวบักใหญ่หนึ่ง
โอ้น้ำลึกครับน้ำท่วมหัวด้วยนี่
โอ้ลึกว่ะ
ว่า
น้ำท่วมหัว
เขาก็เคยว่านได้
หมูขี้หมูนี่ ฟาร์มหมู ได้ไหมพี่โชค
ไม่ได้หรอกน้ำมันลึก
ได้น้ำแค่นั้นแหละพี่แค่นั้นแหละ
<laughs> แค่นั้นเพียงข้อ
หาสมไม่เคยยิงก็เกลียอยู่
ถืออยู่จานถือปลาซิวอยู่นะ สองตัวตัวน่ะ
โอ้น้ำท่วมหัวน้ำท่วมหัว
โอ้ ลึกปานนั้นที
ขามไปขามคุณดีกว่ามั้งเนาะ
เออเขาก็ย่างรัดนี่ไปก็ได้นี่
น้ำซ้ำนี่แหละนี่ซ้ำนี่แหละนี่ถึงดินแล้ว
นี่พี่น้องหมุงคล้องหมุงเฮามาถ่ายคลิปน้ำปลาน้ำแข็งนะครับผมมึงนี่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเขาเกาหลี บรรยากาศยามมื้อแลง เขาออกหมากแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันก็หนาวแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็หนาวเริ่มหนาวแล้ว สุดยอดบรรยากาศ พี่น้องหมูก็จะลอยน้ำข้ามไปให้ <laughs> ผมไปไม่ได้ มันคักพี่น้องมันเป็น FC เฮาพี่น้อง ถึงมาอยู่นำกัน มักหว่านแหว่าซั่น เบิ่งมันสิหว่าน เนี่ยพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลงของเกาหลีครับผม ว่างๆก็ออกมาหาอยากหากินไปซั่นล่ะพี่น้อง คนบ้านเฮา มักหาอยากหากินครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยเราจั่งมาร่วมยอดนำกันเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นหว่านแหจักบาทกัน โศกเพิ่นมักหว่านแห หมอหนึ่งดูสองอะ ไอ้โมก็มักคักเล่นน้ำ เป็นไงพี่เป็นไงพี่ ฮะ ตัวใหญ่ปะ ว่าแล้วต้องโดน ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งโอ้ไม่ได้ไปโอ้ น้ำโคตรลึกเลย เดี๋ยวไปพี่แป๊บนึง เอาไว้แล้ว โอ้ โอ้เพื่อนในพี่น้อง
ผมตัวใหญ่ปะ
โอ้
สี่ตัว
โอ้
ไปยังนั่น
ไปไหนไปไหน โอ้ได้ลาบได้ลาบไป
มันสองตัวเด้สามตัวนู่นน่ะ
เดี๋ยวเอาขึ้นเอาปลดเอามันก่อนเอาพี่
ผู้ได้ยินขับรถแต่บัดนี้ เปียกกันหมดเลย
<laughs> คนขับรถก็ไม่มีเลย เอามาไอ้โมลากขึ้นมา
เอา จะมีดูในเหอีกไหม
จกปากมันไอ้จกปากมัน
จกปากเลย
จกปากเลยปานจกปากเลย
ไปได้แต่ปลาเบียดละจาน
ไปยี่แหละ
ไป
ไปเลยไปเลย
<laughs> ตกใจ จกเหงียกมันแหม่พวกมันจกปากเลยยกเหงียกมันแหม่
มัน
จกทะลุกันเลย
พูดนะ
ใส่ต้องใส่
พวกยกกันเด้อ
ต้องคอยได้แต่ปลาเบียดแล้วพระอาจารย์ สี่ตัวไหม้
โอ เส
ปลาเบียดสี่ตัว
โอ้มีนะ ลืมทายจานเสีย <laughs> พวกปลดไปพวกโอ้
ปลาเบียดสี่ตัว
โอ้มันเลย
มีบ่
มีปลาน้อย
เฮ้ยไม่ไปได้
ผู้หนึ่งตัวน้ำมาท่าน
โอ้ย
พอเหยียบปุ๊บ มันออกลงรูขาด
อืม เละหมดเลยเรา
วิ่งมา
รีบไล่น้ำมาเหมือนกัน
ที่โตเก่า
โอ้ยเอาเลี้ยว
เอาเป็นหนามตัวนี้ฮะไม่กับป่วย
นี่ไง
ใช้ที่ตัวไอ้เขายิงสามหนึ่ง
นี่อยู่สิดิ
ต้องดีดิ ในเรื่องกินแรงนะห้องเล่นเล่นเล่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
ว่าหันบอลไม่ดีนะ
มีบอล
ผ่านพี่น้อง ว่าหันนั่งบอกว่าหันว่าจะปิดคลิปไปดิ
ปุ๊บ
ถ่ายร่วมยอดว่าซั่น
อีกตัวนึง
พี่น้องเบิ่งกันอีกจักดอก
มันไม่มีฝั่งยืนไว้เนาะ
มันเป็นป่าไปหมดนี่เป็นคลองใหญ่เลยดิพี่ ข้างล่างใหญ่ แต่สู้หาแถวนี้ไม่ได้ข้างล่างเขาตกปลา
ตึกมั้ย
ตึกแล้วตึกแล้วพี่น้อง
ตึกตึกเดี๋ยวผมยืนได้แล้วนี่ ตึกขนาดบ้านใกล้ๆกันนี่ มีบวกอีก
<laughs> มันมีบวกอีกพี่น้องเยอะ
ไปหา
เออไอ้โซกไปเมืองน้ำมัน
เสียสัวสิมาไทยมาได้
ไปอีกว่าได้แล้ว ได้อาจารย์โทษไปซิวใหญ่อยู่น่ะ
อีกสองตัว
ก็ไปเบ็ด โอ้ ปิ้ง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 
วางฝั่งนี้ไป
ลุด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 
มันเป็นอะไร เป็นบวกเนาะ น้ำน้ำ น้ำแก้ววะ ของมือเลยปะ
โคตรไม่ใช่
ทอดแซ่บขนาดนี้ปลาเบียดหน่อยนี่
เอ้ยสนิทละวันนี้ไปซิว
เดี๋ยวจะไปซ้ำมันงานนะ
ไปพี่น้องไป พี่น้องปาดทรงไทยเฮามันมืดแล้วพี่น้องนี่ ทุ่มกลัวพี่น้อง ว่าบ่ลงไปบ่ได้ลงไปบ่ได้ เขาลงไปแล้วมั้งคั่น สะมันเลยอาจารย์ข้างหน้า
นี่ได้ปะไอ้แหวกได้ปะครับ แหวกหักออกเลยนะ
หุ่นทางนึงบานแล้วพี่น้อง โอ้ยมีแต่หญ้า
ปลาหญ้าเลยนะ
ไปไป ความพยายามพี่น้อง อยากไปบ้านมองคุณนะ ฮึด
ออกท่านบ่ด้อ ออกท่านบ่ เดี๋ยวนะ คอยไล่ตัดมันออกมา
ค่ำเร็วพี่น้องตอนนี้กำลังเริ่มค่ำเร็วทุ่มกว่า ท่านในหอด2 ทุ่มพี่น้องมืด โอ้น้ำเย็นดีครับ
อันนี้ก็
น้ำเย็นดีครับ
เย็นแหละ
ไอ้โศกคนใดแล้ว กินแล้วเพิ่น ได้แล้วฟก ได้ปะ ตึกว่าจาน
ยังไงอยู่ เดี๋ยวหาเลย
ถือว่าฟกทั้งคน
เนี่ย
บ่
บ่ตื้น
บ่มีพี่น้องมีแต่ปลาซิวปลาซิวได้อยู่จานปลาซิวทอด ไปพี่น้องไปร่วมยอดน้ำกันเทิงเฮาไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว
ที่เด็ด สุดยอดครับ มื้อนี้ขอฝากไว้ซ้ำนี้ครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งยอดที่บ้านเนี่ย ไปพี่น้องโอ้สู้สิกลับได้มืดครับผมมืดมืดมืด นักเนี่ยน้องนี่ครับผมผลงานเฮา ไม่ต้องห่วง มาตรฐานพี่น้อง
ตัวนี้คือหางผู
เพิ่งจะหางหลด
นี่ตัวนี้
แน่นอนขนาดมา
อยากให้ทุกคนเลย
เปียกหมด
ปลาครับ หาง
ยอดเลยที่เด็ดที่เด็ด
ปลาอะไรเนี่ยนี่
ปลาในปลาใน
ดูพี่เขาไปตกปลามา พวกพี่เขาไปตกปลา
โอ้ยลื่น
พี่หัวนะ เออ
ปลา
นี่
ปลาในปลาใน
ในพี่น้องในเกาหลี นี่ครับผมผลงานเท่ามือนี่ไปครับผมคลิปหน้าเจอกันไหม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ผู้บ่าวผู้บ่าวเบิ่งผู้บ่าว